คู่นี้ห้ามกระพริบตาครับพี่น้อง
ว่าไง
บอกเลยครับว่ามันแน่นอนครับ
ถูกต้อง
เพราะว่าขุมกำลังนั้นไม่น่าจะต่างกันครับ
ดูสิว่าวิสุทโธนาวา ซึ่งวางเครื่องมาโดยจ่ามาศ
นั่น
จ่ารูปหล่อจากอำเภอวารินชำราบ แหม่
ออกมาแล้ว
เอาละครับก็ยังอยู่ที่รอบรองชนะเลิศของยาวใหญ่ไม่เกิน55ฝีพายดูสิว่าล่องน้ำสีแดงเรือดีเรือดังไม่ธรรมดาในนามว่าวิสุทธิ์เอ๋ยวิสุทโธนาวาทีมงานจ่าบ้านแต่ว่าเจอกันไม่เจอเจ้าพ่อคำสิงห์บอกเลยว่าทีมงานไม่ธรรมดาเช่นกันเพราะดำด้วยโตตูปอเปานาเมืองลูกชายล่าบวกทีมงานสอสมเด็จเก้าเจริญปีนี้หมายมั่นปันมือเสนอกันเพื่อจะควายพระรวยพระราชทานไปเอาแล้วครับมันไม่แน่แสงในเมื่อตอนนี้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงวิสุทโธนาวาภายแรงเสมาดูสิว่าทีมงาน เจ้าพ่อคำสิงห์จะว่ายังไง
จะว่ายังไงครับดูตามสายตาและทีมงานของหลักน้ำแดงก็วิสุทธิ์นาวาถือว่าออกตัวมาได้เปรียบพอสมควรมาดูกันซิว่าทีมงานเจ้าพ่อคำสิงห์ว่าพ่อคำสิงห์วันนี้ถึงแม้ว่าจะมาอันดับ2ของสายแต่ก็หมายมั่นปั้นมือที่จะเข้าชิงชนะเลิศให้ได้ต่อหลังจากที่ลอดสะพานมาแล้วทีมเรือลำไหนจัดสามกันอยู่ครับพี่น้อง
เอาละครับในเมื่อกระแสลมเป็นใจกระแสลมเป็นใจแดงเริ่มไหลแล้วเว้ยแดงเริ่มไหลแล้วเว้ยกระแสลมเป็นใจวิสุทโธนาวาวิสุทโธนาวาไปบทไพบี้มาไปบทไพบี้มาดูสิว่าทีมงานเจ้าพ่อคำสิงห์เจ้าพ่อคำสิงห์ท่านเนรมิตนั่งไม่สุขแล้วเว้ยในเมื่อตอนนี้คำสิงห์ไปแล้วคำสิงห์ไปแล้วดูสิว่าวิสุทโธนาวาภัยแรงแซงไปแล้ว
แสงได้แสงไปแสงได้แสงไปว่าแล้วเจ้าพ่อคำสิงห์ล่วงแมวก้าวชีวิตจากโสอปบเราจะทำได้ไม่ได้ปะทะชะโนเอาละไว้วัดวิสุทโธนาวาวิสุทโธนาวาวัดหัวเมืองวัดหัวเมืองจะทำได้ไม่ได้ทำได้ไม่ได้จ่าบ้านอาจารย์บ้านอาจารย์บ้านบอกว่าสับขับสับคอสับคอสับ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 วิสุทโธวิสุทโธจะหนีได้หรือไม่ได้
เอาละครับแต่ตอนนี้บอกว่าวิสุทโธนาวาบอกว่าหนีแน่นอนจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ต้องถามใจเจ้าถามใจเจ้าพ่อคำสิงห์บอกว่าถูกฉลองกับล่องน้ำหรือไม่เจ้าพ่อคำสิงห์เจ้าพ่อคำสิงห์ไล่บี้ไล่บี้ไล่บี้มาไล่จับปอบไล่อัดไล่แทรกไล่แลกมาพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมานั่นก็คือวิสุทโธนาวาวิสุทโธนาวาบอกไล่บี้หนีลูกเดียวหนีลูกเดียวหนีลูกเดียว
เอาละไว้ระยะอันตรายคำสิงห์จะแซงคำสิงห์
จะแซง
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 คำสิงห์
จะแซงจะแซง
คำสิงห์ คำสิงห์
จะแซง
คำสิงห์
จะแซง
คำสิงห์
จะแซง
คำสิงห์คำสิงห์โอ้
จะแซง
เข้าเส้นชัย
โอ้ยมาพร้อมฝนครับพี่
เอาแล้ว เอาแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว
ใครเรา
เรือก็เข้าเส้นชัยครับคนก็ลุกครับพี่น้องครับ พี่น้องก็ลุกเหมือนกันครับ ฝนตกครับ
ครับพี่น้องชาวเรือที่เคารพนะครับ ขอประกาศผลการแข่งขันเรือรอบรองชนะเลิศ ในเที่ยวที่ 14 ของเรือ 55 นั่งไปเกินฝีพาย ระหว่างเรือวิสุทโธนาวาร่องน้ำแดงฝั่งประเทศไทย กับเรือเจ้าพ่อคำสิงห์เรือที่อยู่ทางร่องน้ำน้ำเงินฝั่งสปป.ลาว เรือที่เข้ามาอันดับหนึ่ง ได้แก่เรือ วิสุทโธนาวาร่องน้ำแดง เรือที่เข้ามาเป็นอันดับที่สองได้แก่เรือเจ้าพ่อคำสิงห์ร่องน้ำน้ำเงินครับพี่น้อง